สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองก็รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังมีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนั้นนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่กระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะครับที่มีการประชุมคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เรียกว่าจะมีการเดินหน้าขยายบริการให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในการจัดตั้งคลินิกและก็หอผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิตกรมการแพทย์และก็โรงพยาบาลศูนย์และก็โรงพยาบาลทั่วไปทุกแห่งนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลชุมชนที่มีความพร้อมด้วยนะครับโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับโดยมีในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องราวนี้เนี่ยเข้าประชุมด้วยโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นได้แต่งตั้งให้ตนเองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนงานด้านยาเสพติดนะครับโดยในการประชุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ประมวลกฎหมายยาเสพติด สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะมีการร่วมกันกำหนดทิศทางการแก้ปัญหายาเสพติดโดยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการแก้ปัญหายาเสพติดด้วยการบำบัดรักษาเปลี่ยนทัศนคติของสังคมสร้างแนวคิดที่ว่าผู้เสพคือผู้ป่วยที่ควรเข้าถึงการบำบัดใช้กลไกบำบัดรักษาแบบสมัครใจนะครับเป็นหลักในการบริหารจัดการและก็แก้ปัญหายาเสพติดซึ่งทุกภาคส่วนเนี่ยต้องช่วยกันสร้างสังคมให้เข้มแข็งพร้อมคืนคนดีสู่สังคมต่อไปโดยที่ผ่านมานะครับกระทรวงสาธารณสุขได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเกียรติยศและก็เกียรติภูมิแก่วงการสาธารณสุขก็คือโครงการ To be Number One นะครับโดยได้รับพระกรุณาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้เสด็จไปช่วยรณรงค์เรื่องของการให้เยาวชนเนี่ยนะครับของไทยห่างไกลยาเสพติดเป็นหนึ่งโดยไม่ต้องพึ่งพายาเสพติดทำให้เยาวชนเนี่ยมีกำลังใจที่จะต่อสู้ให้ตนเองพ้นจากยาเสพติดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ยังบอกต่อนะครับว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนการทำงานในปีนี้เนี่ยก็มีนโยบายในการขยายการบริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในรูปแบบของการจัดตั้งคลินิกและหอผู้ป่วยในจิตเวชและยาเสพติดในโรงพยาบาลสังกัดกรมสุขภาพจิตกรมการแพทย์และโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทุกแห่งรวมถึงโรงพยาบาลชุมชนที่มีความพร้อมเพื่อให้ผู้ติดยาเสพติดเนี่ยได้เข้าถึงการบริการอย่างทั่วถึงเมื่อได้รับการรักษาแล้วเนี่ยก็มีระบบกลไก ติดตามเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปเสพซ้ำอีกนะครับนอกจากนี้เนี่ยในที่ประชุมก็ได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการเนี่ยสองคนได้แก่รองผู้อำนวยการและผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงเห็นชอบร่างอนุบัญญัติกฎหมายลำดับรองภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติดหกฉบับและแนวทางพัฒนาระบบบำบัดยาเสพติดของประเทศภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นเจ้าภาพหลักนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ได้มีการแก้ไขนะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของผู้เสพนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยนะครับคุณผู้ฟังครับมาติดตามกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เชิญชวนท่องเที่ยวชุมชนคุณธรรมบ้านสามช่องเหนือจังหวัดพังงานะครับเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาร่วมเรียนรู้นะครับวัฒนธรรมมุสลิมดั้งเดิมชีวิตชาวประมงพื้นบ้านแล้วก็เช็คอินจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราววิถีชุมชนแล้วก็ชมป่าชายเลนทิวทัศน์ทะเลงามสร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชนเสริมสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากนะครับโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคุณธรรมบ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับแล้วก็ได้มีการแสดงความยินดีนะครับสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของกระทรวงวัฒนธรรมโดยมีทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับแล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับรวมไปถึงผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับแล้วก็ประธานชุมชนคุณธรรมนะครับบ้านสามช่องเหนือแล้วก็ชาวชุมชนเนี่ยเข้าร่วมนะครับซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยว่าชุมชนคุณธรรมบ้านสามช่องเหนือเนี่ยเป็นหมู่บ้านสองฝั่งคลองอาคารบ้านเรือนก็มีสีสันเป็นเอกลักษณ์นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องวิถีวัฒนธรรมมุสลิมดั้งเดิมแล้วก็ชีวิตชาวประมงพื้นบ้านมีป่าชายเลนขนาดใหญ่แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างเช่นปูแสมนะครับอุโมงค์ป่าโกงกางอีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ก็คือมัสยิดบ้านช่องสามเหนือจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องวิถีชุมชนซึ่งเป็นจุดเช็คอินของชุมชนนะครับรวมไปถึงเตาถ่านโบราณโกมิงครับที่มีอายุมากกว่าร้อยปีแล้วคุณผู้ฟังเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านนะครับได้รับสัมปทานไม้โกงกางจากรัฐบาลแล้วล่องเรือสำเภาเนี่ยนำถ่านไปขายยังประเทศจีนและไปที่ปีนังด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยเตาถ่านโบราณนี้ก็ยังคงสภาพสมบูรณ์นะครับแล้วก็บ้านจำลองวิถีทับเหนือนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นที่พักชั่วคราวของชาวประมงที่ชุมชนได้จำลองไว้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ นอกจากนี้นะครับชุมชนก็ยังมีแหล่งเรียนรู้แล้วก็การสาธิตภูมิปัญญาของชุมชน ซึ่งได้แก่แปลงสาธิตเศรษฐกิจพอเพียง นวัตกรรมการจัดการขยะในชุมชนนะครับ ศูนย์เรียนรู้การทำประมงพื้นบ้าน การเลี้ยงหอยหลักควาย ธนาคารหอยแครง การทำกะปิ ผ้ามัดย้อม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเหงือกปลาหมอนะครับ การทำเรือจำลองจากกะลามะพร้าว แล้วก็รวมไปถึงการแกะสลักไม้โพทะเล ใบจากนะครับ เครื่องดื่มและขนมพื้นบ้าน แล้วก็ชุมชนมีโฮมสเตย์เนี่ยรองรับนักท่องเที่ยว แล้วก็มีเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมไปยังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในชุมชนใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่น วัดควนกะไหล วัดมณีศรีมหาธาตุนะครับ รวมทั้งเชื่อมกับแหล่งท่องเที่ยวหลักของจังหวัดพังงา อย่างเช่น อ่าวพังงา ถ้ำเพชรปะการัง ต้นแสมคู่หรือที่เรียกว่าปีปีนะครับ เป็นมหัศจรรย์แห่งรัก รวมไปถึงเขาพิงกันนะครับ เขาตะปู ถ้ำลอด เกาะปัญญี ถ้ำแก้วนะครับเกาะพนักและเสม็ดนางชี ซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกนะครับว่าทางกระทรวงเองเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์ใหม่นะครับก็คือวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ มีบทบาทนำในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย แล้วก็ปรับเปลี่ยนภารกิจทั้งการสร้างคุณค่าทางสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กลายเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจตามนโยบายของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับรวมทั้งมุ่งหน้าขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี แล้วก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย แล้วก็อุตสาหกรรมวัฒนธรรมนะครับที่มีศักยภาพ ห้า เอฟ เสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากตามนโยบายรัฐบาล เพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้นะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมก็จะดำเนินโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีอย่างต่อเนื่อง โดยจะดำเนินการคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีอีกจำนวน สิบ ชุมชน จากชุมชนที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปด ชุมชนทั่วประเทศนะครับ ก็น่าสนใจนะคุณผู้ฟังสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในประเทศไทยของเราเนี่ยครับก็มีสิ่งดีๆของดีๆเนี่ยรอให้คุณไปค้นคว้าหรือว่ารอให้คุณไปค้นหาอยู่นะครับ ไปติดตามในส่วนของกระทรวงแรงงานกันบ้างนะครับ โดยทางด้านของนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานนะครับก็เปิดเผยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวนะครับครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งในที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบการดำเนินการเพื่อให้แรงงานตาม เอ็ม โอ ยู ที่วาระการจ้างงานครบกำหนด สี่ ปีในปีนี้เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้เนี่ยสามารถอยู่แล้วก็ทำงานต่อไปได้นะครับโดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศอย่างไรก็ดีเนี่ยจะต้องรอความยินยอมจากประเทศต้นทางนะครับเนื่องจาก เอ็ม โอ ยู นั้นเป็นสนธิสัญญารูปแบบหนึ่งซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยผู้แทนทั้งสามประเทศเนี่ยนะครับเข้าใจสถานการณ์และไม่ขัดข้องโดยจะมีหนังสือแจ้งให้ทราบผ่านช่องทางการทูตเนี่ยโดยเร็วที่สุดซึ่งก็จะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อพิจารณาความเห็นชอบด้วยนะครับซึ่งทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยก็มีความเข้าใจและก็เห็นใจนายจ้างรวมถึงสถานประกอบการที่ใช้แรงงานต่างด้าวในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ การดำเนินการตามขั้นตอนที่เคยปฏิบัติเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวัง แล้วก็เพิ่มขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับมาตรการป้องกันและก็ควบคุมโรคของสาธารณสุข ทั้งฝั่งประเทศต้นทางแล้วก็ประเทศไทยด้วยนะครับทำให้การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวภายในประเทศเนี่ยเกิดความไม่ราบรื่น แล้วก็อาจส่งผลให้นายจ้างหรือว่าสถานประกอบการเนี่ยขาดแคลนแรงงานในการขับเคลื่อนกิจการ อย่างไรก็ดีนะครับมาตรการเหล่านี้ก็เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าความปลอดภัยด้านสุขภาพอนามัยของประชาชนภายในประเทศก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานตามบันทึกความตกลงหรือว่าบันทึกความเข้าใจที่รัฐบาลทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศหรือ เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและก็ทำงานเป็นระยะเวลาสองปีแล้วก็สามารถต่ออายุได้อีกสองปีรวมแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งสิ้นสี่ปีในภาวะปกตินะครับเมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ก็จะต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางหากต้องการกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งก็จะต้องดำเนินการนำเข้าแรงงานตาม เอ็ม โอ ยู แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเมื่อขั้นตอนเดิมไม่สามารถดำเนินการได้จึงมีการหารือร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นกระทรวงแรงงานนะครับกระทรวงมหาดไทย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงการต่างประเทศและก็รวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขโดยเห็นชอบในหลักการการดำเนินการเพื่อให้แรงงานตาม เอ็ม โอ ยู ที่วาระการจ้างครบกำหนด สี่ ปีในปีนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะอยู่ต่อแล้วก็ทำงานต่อไปได้โดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศนะครับซึ่งทันทีที่ประเทศต้นทางตอบรับในส่วนของไทยเองเนี่ยก็พร้อมที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัตินะครับกระทรวงมหาดไทยก็จะออกประกาศอนุญาตให้คนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษเพื่อการทำงานอีกหกเดือนนับจากวันที่การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเนี่ยสิ้นสุดลงเพื่อให้แรงงานต่างด้าวดำเนินการตามขั้นตอนจนได้ใบอนุญาตทำงานแล้วก็สามารถอยู่ในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือหนึ่งตรวจสุขภาพเพื่อนำใบรับรองแพทย์ไปยื่นขออนุญาตทำงานสองคือขออนุญาตทำงานต่อในทะเบียนโดยกรมการจัดหางานจะออกใบอนุญาตทำงานให้ตามระยะเวลาไม่เกินสองปีสามคือขอรับการตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวโดยพนักงานเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะตรวจอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวต่อไปเพื่อทำงานไม่เกินสองปีนับจากวันที่การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดนะครับและสี่ก็คือจัดทำทะเบียนประวัติคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยก็ขอให้นายจ้างนะครับสถานประกอบการและก็แรงงานต่างด้าวนั้นติดตามข่าวสารจากกรมการจัดหางานอย่างใกล้ชิดทางเว็บไซต์นะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือว่าจะเป็นที่สายด่วนกระทรวงแรงงานที่หมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางานนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับ ในช่วงนี้ครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามภารกิจของกองทัพในการช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะครับไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชนตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายนะครับการบังคับใช้มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งในส่วนของผลการตรวจเนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดี ทั้งนี้เนี่ยชุดตรวจก็ได้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เน้นย้ำการปฏิบัติมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไปในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับไปกันต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนะครับพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่อำเภอควนโดนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโดยการถัก โดยการถางทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งกิ่งไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในกูโบนะครับในพื้นที่ซึ่งกูโบแห่งนี้เนี่ยก็เป็นกูโบประวัติศาสตร์ของจังหวัดสตูลณบ้านนาปริกตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับไปกันต่อนะครับยังอยู่ที่ภาคใต้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการติดตั้งจักรยานสูบน้ำพลังจักรยานสูบน้ำพลังงานกลเพื่อการเกษตรในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเตรียมการเป็นพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่และก็กำลังพลภายในหน่วยณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินการขุดสระเก็บน้ำในไร่นาตามแผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นงานสนับสนุนการใช้ประโยชน์ในไร่นาสวนผสมในการกักเก็บน้ำเพื่อรองรับฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้นะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่บ้านแกน้อยตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปกันต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างดำเนินการก่อสร้างเส้นทางตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยางเคปซิลในพื้นที่บ้านหนองมะค่าตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดติดตามมาตรการควบคุมประจำจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามและการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ สถานประกอบการและก็ชุมชนในพื้นที่นะครับพร้อมกับมีการประชาสัมพันธ์มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ